นี่คืออุปกรณ์เสริมทั้งหมดที่ผมใช้งานคู่กับ Nintendo Switch สอง ของผม จะมีอะไรกันบ้างไปดูกันได้เลยครับ กลับมาเจอกับกับอีกแล้วนะครับ อย่างที่บอกไปเลยครับว่าวันนี้ผมอยู่กับ Nintendo Switch สอง ของผมและ Accessory มากมายจากแบรนด์ JSAUX ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาเล่าให้ฟังครับว่าตลอด สอง เดือนที่ผ่านมาที่ผมได้ใช้ Nintendo Switch สอง คู่กับอุปกรณ์ Accessory เหล่านี้เนี่ยผมถูกใจชิ้นไหนบ้าง ก็ต้องบอกตรงๆนะครับว่าในช่วงแรกๆที่ผมใช้ Nintendo Switch สอง เนี่ยผมถ่ายลงว่าผมเป็นคนแรกๆที่ซื้อมา แล้วแบรนด์เขาก็อยากจะร่วมงานกับผม แต่ผมเนี่ยบอกว่าเออผมขอร่วมงานแบบไม่รับเงินแล้วกัน เพราะว่าผมเนี่ยไม่ได้เป็นช่องที่พูดถึงเกมเป็นหลักนะครับ แต่ว่าเขาอยากร่วมงานด้วยจริงๆ ก็เลยให้เขาส่งของมา แล้วก็เดี๋ยวผมจะลองใช้งาน แล้วก็เล่าให้ฟังว่าตัวไหนดีไม่ดียังไงแบบพูดกันตามตรง เพราะว่าเราไม่สามารถจะรับงานเป็นแบบงานจ้างงานรีวิวได้ เพราะว่าผมเองเนี่ยก็ไม่ได้มีความรู้พอที่จะแนะนำใครขนาดนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นขอพูดในมุมมองของผู้ใช้งานแบบ real user อาจจะไม่ได้จ่ายเงิน แต่ก็ได้ใช้งานจริง แล้วก็สัญญาว่าจะพูดตามความจริงนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าแบรนด์ที่ส่งของมาให้ผมเนี่ยชื่อแบรนด์ว่า JSAUX เป็นแบรนด์ที่ขายอุปกรณ์ทั้งหมดเกี่ยวกับเกม ไม่ว่าจะเป็นค่าย Nintendo หรือค่ายอื่นๆ ก็มีทั้งนั้น แล้วก็เป็นแบรนด์ที่มีของลงขายไวมากๆ ตั้งแต่ Day one ผมก็เห็นเขามีของ Nintendo Switch ลงขายเลยนะครับ แล้วนอกจากนั้นเนี่ยก็เป็นแบรนด์ที่มีคุณภาพดีด้วย เดี๋ยวอันนี้ผมเล่าให้ฟังตอนรีวิวแล้วกัน แต่เบื้องต้นต้องบอกเลยว่าเป็นแบรนด์ที่น่าเชื่อถือแน่นอนครับ ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าทาง JSAUX เนี่ยเขาส่งอุปกรณ์เสริม Nintendo Switch สอง มาให้ผมเยอะมากๆ ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าและเคส และปุ่มและฟิล์มทั้งหลายนะครับ ก็ต้องบอกตรงๆว่ามันมีบางอย่างที่ผมได้มาผมได้ลองใช้งาน แล้วผมก็ไม่ได้ใช้งาน ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะครับ แต่ว่าด้วยความที่เขาให้ของแบบประเภทเดียวกันมาเนี่ยมันทำให้เราจำเป็นต้องเลือกใช้งาน อย่างตอนนี้เนี่ยผมก็ได้เคสมา สอง ตัวใช่ไหมผมก็ใช้เป็นตัวสีดำตัวนี้ ซึ่งเดี๋ยวเล่าเลยแล้วกันนะ ว่าจะมีตัวไหนบ้าง แต่บอกไว้ก่อนนะครับว่าที่ผมไม่ได้พูดถึงไม่ได้ใช้งานในปัจจุบันเนี่ยไม่ได้หมายความว่าไม่ดีนะ มันแค่ไม่เหมาะกับผม แต่มันอาจจะเหมาะกับคุณก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเรามาดูกันไปทีละตัวก่อนเลย มาที่ตัวแรกกันก่อนเลยครับ เป็นในเรื่องของปุ่มกดครับ นี่คือ Multi-Mode Joystick and Grip Guard Set for Switch สอง ปุ่มซิลิโคนที่สร้างขึ้นมาเพื่อ Nintendo Switch สอง โดยเฉพาะ โดยสามารถเลือกได้ สาม ระดับแบบเตี้ยกลางสูง ซึ่งแต่ละระดับเนี่ยก็จะเหมาะกับคนที่แตกต่างกันไป แบบเตี้ยเนี่ยก็อาจจะคนที่ชินกับจอยสติ๊กเดิม แค่อยากจะใช้ในเรื่องของการ protect แบบกลางอาจจะคนที่ต้องการความสูงขึ้นมาหน่อย และแบบสูงที่สุด อันนี้จะเป็นแบบที่ผมใช้งานเป็นประจำนะครับ เพราะว่ามันจะสามารถควบคุมจอยสติ๊กได้แบบละเอียด เหมาะกับเกมที่ต้องการการกดใช้งานที่รวดเร็วอย่างเกมแอคชั่น เกมยิงปืน หรือเกมที่มีการกด Ultimate ซึ่ง นอกจากเรื่องความถนัดมือที่มากขึ้นเนี่ยมันก็ช่วยให้ปุ่มของคุณไม่เป็นรอยด้วยนะ ผมเนี่ยเคยใช้ Nintendo Switch หนึ่ง มาก่อน ในช่วงระยะเวลาประมาณสัก สี่ ปี ที่ผมใช้ Nintendo Switch หนึ่ง มาเนี่ยปุ่มผมเยินมากเลยทุกคนไม่ว่าจะเป็นรอยเล็บรอยขูดรอยข่วนอะไรแบบนี้ ผมว่าถ้าเราจะเริ่มต้นใหม่กับเครื่องใหม่ เราก็ควรจะหาอะไร protect มันนิดนึงนะครับ ซึ่งปุ่มตัวนี้เนี่ยนอกจาก protect แล้วยังช่วยให้จับถนัดมือหนืดมือมากขึ้นสูงขึ้น แล้วแต่คุณจะเลือกเลยกับปุ่มนี้ แต่ที่ผมชอบมากที่สุดนอกจากเรื่องฟังก์ชันเนี่ยก็คือสีมัน คือสีมันตรงกับ ซี ไอ ของ Nintendo Switch สอง ผมจะเปิดให้ทุกคนดู ดูตอนแรกดูอาจจะดูไม่ชัด แต่ถ้าดูแบบนี้ทุกคนจะเห็นได้อย่างชัดเจน นี่ครับ ทุกคนเห็นไหมว่ามันเป็นสีแบบรหัสเดียวกันแทบจะเป๊ะๆเลยอ่ะ มันอาจจะสว่างกว่านิดนึง แต่ว่ามันค่อนข้างที่จะเหมือนของ Official มากๆทุกคน บอกเลยว่าเราเอามาติดเนี่ยเพิ่มความสวยงามให้อย่างแน่นอน แต่น้องก็ไม่ได้มีแค่สีที่เป็น ซี ไอ ของ Nintendo Switch สอง นะครับ น้องมีสีอื่นๆด้วยนะ ก็ลองไปดูที่ใต้ description ได้เดี๋ยวผมทิ้งข้อมูลไว้ให้ แต่โดยเบื้องต้นครับ ก็ให้ทุกคนเลือกตามที่ทุกคนถนัดนะ ตัวผมชอบแบบที่มันสูงที่สุด มันช่วยให้ผมเอาไปเล่นข้างนอกและถนัดมือมากขึ้นเวลากด ulti กด parry ใน Zelda อะไรแบบนี้นะครับ ปุ่มนี้ช่วยได้มากจริงๆครับ ถ้าเกิดคุณใช้ Nintendo Switch สอง แล้วอาจจะไม่ซื้ออย่างอื่น แต่ผมมองว่าปุ่มนี้จำเป็นต้องมี Accessory ชิ้นต่อมาครับ ก็คือจอกระจกครับ นี่คือฟิล์มกระจกกันรอยจาก JSAUX ที่สร้างขึ้นมาเพื่อ Nintendo Switch สอง โดยเฉพาะ โดยไม่ต้องตัดฟิล์ม โดยไม่ต้องหารุ่นเทียบ อันนี้คือสร้างขึ้นมาเพื่อ Nintendo Switch สอง เพื่อการแปะที่พอดีเป๊ะๆ โดยตัวฟิล์มเนี่ยจะเป็นกระจกที่แข็งระดับ เก้า เอช ช่วยป้องกันรอยขีดข่วนและแรงกระแทกไม่ทำให้สีเพี้ยน แถมยังซื้อมาติดเองได้ครับ เพราะว่ามีกรอบช่วยติดตั้ง ทำให้ติดตั้งง่ายไม่เอียงไม่เป็นฟอง บอกเลยว่าใช้เวลาไม่นานครับ ก็สามารถติดเองได้ ต้องบอกกันว่าตอนแรกที่ผมซื้อ Nintendo Switch สอง มาเนี่ย ผมก็ไม่รู้เนาะ ผมก็สั่งเป็นจอที่ลดแสงสะท้อนมาแบบด้าน แบรนด์แบบ no name เลยนะครับ สั่งมามั่วๆ ก็ลองมาติดดูเพราะหวังว่ามันจะป้องกันรอยได้ แล้วก็ทำให้การที่เราเล่น Nintendo Switch สอง กลางแจ้งเนี่ยมันไม่สะท้อนจนเกินไป แต่กลายเป็นว่าไอ้จอที่มันไม่สะท้อนเนี่ยมันเป็นจอเป็น feel กระจกด้าน มันทำให้ผมเล่นไม่ถนัด เวลาเอาไปเล่นข้างนอกเนี่ยแทนที่มันจะสะท้อนแสงออกมาเป็นรูปต่างๆ ที่เป็นรูปไฟรูปเฟยใช่ไหมมันกลายเป็นสะท้อนเป็นวงกว้างกว่าเดิมครับ ผมก็เลยบอกทาง JSAUX เข้าไปว่าเออเห็นแบบว่าทางทีมเนี่ยมี Product ที่เป็นฟิล์มกระจกผมขอมาลองได้ไหม คือจริงๆแล้วฟิล์มกระจกเนี่ยในแบรนด์ไทยมีหลายแบรนด์เนาะหลายแบรนด์มากๆเลยแหละเป็นแบรนด์พรีเมียมทั้งหลาย แต่ผมเนี่ยอยากจะลองของจากทาง JSAUX ไงไหนๆเขาส่งมาให้แล้ว ผมก็ขอเข้ามาเลย แล้วก็เอามาติดใช้งานซุ่ม อาจจะดูไม่ค่อยออกนะครับ แต่ผมพอจะการันตีให้ได้นะว่า ถ้าเกิดคุณไม่อยากจะลงทุนกับเรื่องฟิล์มนะ ผมว่าซื้อของ JSAUX ดีเลย ในกล่องเนี่ยให้มา สอง อันด้วย ในกรณีที่คุณใช้ไปแล้วมันเกิดเสื่อมสภาพนะครับ มีรอยเปลี่ยนอันใหม่ได้ด้วยตัวเองครับ ก็เก็บอุปกรณ์เขาไว้นั่นเอง นี่เป็นเรื่องของฟิล์มนะ กับเรื่องของปุ่ม เป็น สอง อย่างที่ผมมองว่าต่อให้คุณจะไม่ซื้อ accessory อะไรเลย ต้องมีไว้ครับ ปุ่มกับฟิล์ม ช่วยให้ตัว Nintendo Switch สอง ของคุณมีอายุที่ยืนนานแล้วก็เป็นรอยน้อยลงครับ โอเค ไปที่ชิ้นต่อมาในเชิงของเคสก่อน นี่คือเคสกันกระแทก Split Protective Case เคสที่ Built-in Grip มาพร้อมฝาปิดที่สามารถใส่เกมได้มากถึง สิบ ช่อง โดยวัสดุจะสร้างจาก ที พี ยู บวก พี ซี ที่กันกระแทกได้อย่างยอดเยี่ยม เรียกได้ว่าเป็นตัวที่ผมถูกใจมากที่สุด ถูกใจยังไง มาเล่าให้ฟัง อย่างแรกครับทุกคน มันเป็นเคสที่มาในรูปแบบนี้ ผมขอปิดให้ดูนะ นี่ครับ เวลาผมไปต่างประเทศ ไปต่างจังหวัด แล้วอยากจะเอาเกมไปเล่นในเชิง Portable เนี่ย เอาไปเล่นแค่ตัวเกมนะครับ ไม่ได้เอาตัว dock ไปด้วย ผมก็จะไปอย่างนี้ครับ เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่ามันกันกระแทกหน้าจอ นี่ วัสดุดีครับ กันไม่ให้พวกเหรียญเหลินอะไรมาขูดหน้าจอเป็นรอย ปุ่มไม่ขยับ เห็นไหมทุกคนดูว่าปุ่มมันก็จะแบบเป็นนูนๆขึ้นมา กันปุ่มด้วย ซึ่งนี่ก็เป็นเรื่องของ Protect ที่ดีมากๆแล้ว แต่สิ่งที่ดีกว่านั้นครับ คือเมื่อคุณเปิดขึ้นมา มันจะเป็น สอง ชิ้นนะครับ เป็นคนละชิ้นกันนะ แยกชิ้น เปิดขึ้นมา ปุ๊บ อืม ที่ตัวฝาครับ ใส่แผ่นเกมได้ สิบ แผ่น สิบ แผ่นเลย ยัดเข้าไปได้เลย แล้วก็อาจจะใส่ไว้ในเกมอีก หนึ่ง แผ่น ใส่ได้ สิบเอ็ด แผ่น ซึ่งผมมั่นใจว่าถ้าเกิดคุณใช้ Nintendo Switch มาตั้งแต่ หนึ่ง หรือ สอง ก็ตาม ไม่มีใครมีแผ่นเกมถึง สิบ แผ่นแน่นอน อาจจะมีแหละ แต่ผมไม่มีอ่ะ เพราะผมบางทีนะฮะ ซื้อ physical แบบนี้เนี่ย ห้าหก แผ่นก็รู้สึกว่าพกไม่ไหวละ แล้วก็ไปซื้อในตัวเกมที่เป็น e-shop เอาอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้น สิบ แผ่นเหลือๆ ซึ่งพอเปิดที่ตัวฝามาแล้วเนี่ย ก็จะเข้าสู่หน้าจอเลยนะครับ นี่ สังเกตว่าตรงปุ่มเนี่ยมันจะไม่ได้มีอะไรมา protect ซึ่งมันก็อาจจะเป็นข้อเสียนะคุณ มันอาจจะแบบระหว่างที่เราเล่นอาจจะไปเกี่ยวเกิลอะไรได้ แล้วก็เป็นรอยกับ body ได้นะครับ แต่ว่าข้อดีคือมันทำให้ปุ่มเนี่ยสูงอยู่ ถ้าบางทีมันมีเคสมาเนี่ยมันมาล้อมรอบปุ่มใช่ไหม เวลาเรากดปุ่มพวกนี้ปุ่มมันจะตื้นขึ้น เราอาจจะกดไม่ถนัด ถ้าเกิดคุณไม่เห็นภาพเนี่ยเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังอีก อีกตัวเคสใสอีกตัวหนึ่งที่ผมได้มาละกัน แต่ตัวนี้เนี่ยมันเห็น body เลย ถ้าคุณเป็นคนไม่ระวังเนี่ยอันนี้ก็จะระวังน่ากลัวได้นะ อาจจะเป็นรอยได้ แต่ส่วนตัวผมเนี่ยก็ใส่ฝาบ่อยๆนะครับ ก็ไม่เป็นรอยนะ ใช้มาเดือนหนึ่งไม่เป็นรอยเลยครับ โอเค นี่ก็เป็น body นะครับ นี่ด้านหลัง ก็เป็นวัสดุเดียวกันกับฝา แล้วก็มีเว้าตรงนี้ที่เป็นรูสำหรับเอาขาออกมา ฟุบก็ยังสามารถใช้ขาได้เหมือนเดิมนะครับ แบบไม่ติดพลาสติกนะครับ เพราะว่าเขา cutting มาพอดีเป๊ะ ปิดโป๊ะ และสิ่งที่ผมชอบที่สุด นั่นก็คือ grip ตรงนี้ อย่างที่ทุกคนรู้ครับว่า Nintendo Switch สอง เขาไม่เน้น grip นะ เขาแทบจะไม่มีเลย แบนไปเลย มีให้ก็เล็กๆน้อยๆ มันไม่ค่อยจะถนัดมือสักเท่าไหร่เวลาเราเอาออกไปเล่นข้างนอกเนี่ยบางทีมันก็ลื่น จะกด ulti จะ parry จะหลบอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ค่อยถนัดครับ แต่ว่าเคสตัวนี้เขาให้ grip ที่ใหญ่มากๆมา แทบจะเป็นจอยแล้วคุณ นี่ดู นี่ทุกคนให้ดู อันนี้คือ grip ที่เขาให้มา อันนี้คือเปล่าๆของ Nintendo Switch สอง มันไม่มี grip เลยเว้ยทุกคน มันจับไม่ถนัดสุดๆอ่ะ อันนี้บอกเลยว่าถ้าเกิดคุณเป็นคนชอบเล่นแบบ portable แล้วต้องการอะไรที่ถนัดมือเนี่ย เคสตัวนี้โคตรถนัดมือครับ อุปกรณ์ชิ้นต่อมาที่ผมจะเล่าให้ฟังครับ เป็นเคสเหมือนกัน แต่เป็นเคสใสที่เน้นเรื่องของ Image ที่ดูสวยหรูหรา ใช้งานง่ายแล้วก็ protect แบบเต็มรูปแบบเลยครับ นี่คือ Ergonomic Full-Cover Case Set เคสใสที่ครอบทั้งตัวเครื่องและ Joy-Con แบบเต็มรูปแบบ โดยวัสดุส่วนหน้าที่ใสๆเนี่ยจะทำมาจาก พี ซี และส่วนหลังที่เป็นสีเทาที่ยื่นออกมาเป็น grip จะสร้างมาจาก ที พี ยู บอกเลยว่าทั้งสองวัสดุนี้กันกระแทกได้อย่างดีเยี่ยมอย่างแน่นอน แต่จุดเด่นของเคสตัวนี้คือเรื่องของดีไซน์ครับ เพราะว่าดีไซน์ใสของเคสตัวนี้เนี่ยเพิ่มความพรีเมียมให้กับ Nintendo Switch สอง ของคุณเป็นอย่างมากเลย บอกเลยว่าใครที่ชอบใช้งาน Nintendo Switch ใน texture ที่ใสๆกระจกกระจกจะต้องชอบเคสตัวนี้เป็นอย่างแน่นอน เคสใสตัวนี้เนี่ยนอกจากเรื่องของความสวยงามเรื่องของ cutting เนี่ยก็คือน้องเนี่ย protect ได้เต็มรูปแบบจนมาถึงด้านหน้าจอยสติ๊กตรงนี้เลยเห็นไหมครับ และนี่แหละครับเป็นดาบสองคมคุณมัน protect ได้ดีจริงครับ มันทำให้คุณเนี่ยไม่มีรอยเลยนะ ตรงเนี้ยก็คือจะไม่มีอะไรข่วนได้เลย แต่ปุ่มมันลึกขึ้นครับให้ทุกคนดูเห็นไหม การกดอะไรแบบเนี้ยจากที่มันเป็นปุ่มแบบกดง่ายๆเนี่ยมันจะลึกขึ้นนิดนึงทำให้เราอาจจะไม่ถนัดได้ในกรณีที่เราเล่นเกมที่มันแบบว่าค่อนข้างที่จะต้องการแบบกดเร็วๆอะไรแบบนี้ครับทุกคนมันก็อาจจะไม่เหมาะได้กับเคสใสตัวนี้ แต่ข้อดีคือผมว่ามันสวยมากๆจริงๆอะถ้าเกิดเป็นคุณผู้หญิงนะครับเล่นเกมแบบ Animal Crossing เล่นเกมชิลๆนะครับผมว่าเคสใสตัวนี้ไม่เลวนะ เอาไปใช้งานได้เลย อ๋อใช่แล้วนอกจากนั้นเนี่ยก็คือ grip ด้านหลังเนี่ยมันมีมาให้นะครับทุกคนนี่มันจะสูงขึ้นมาจากเดิมเล็กน้อยครับอาจจะไม่เท่ากับตัวสีดำเมื่อสักครู่นี้ นี่แต่มันก็มีนะครับ ผมว่านะอย่างน้อยเนี่ยมันยังช่วยให้คุณจับถนัดมือได้มากขึ้นสุดๆ เรามาที่ในส่วนต่อไปครับเป็นเรื่องของกระเป๋ากันบ้าง ซึ่งกระเป๋าที่ผมได้มาเนี่ยข้อดีคือทั้งสองตัวนี้เป็น Product ที่เรียกยังไงดี ลายไม่ทับกันแล้วกัน ผมได้มาเป็นตัวนี้ครับ นี่คือ Carrying Case กระเป๋าสำหรับใส่ Nintendo Switch สอง โดยมีฟังก์ชันพิเศษในการช่วยตั้ง Nintendo Switch สอง ของคุณ ในการเอาไปเล่นนอกสถานที่ แถมยังสามารถใส่เกมได้มากถึง สิบห้า ช่อง พร้อมช่องเก็บสาย ไม่ว่าจะเป็นสายชาร์จหรือหูฟังก็สามารถยัดลงไปในกระเป๋าได้ นอกจากนั้นยังมีสายสะพายมาให้สามารถพกพาไปเล่นข้างนอกได้แบบชิวๆ บอกเลยว่าเป็นกระเป๋าอีกหนึ่งตัวที่เรียกได้ว่าครบครันมากๆ ส่วนตัวผมเนี่ยใช้เป็นประจำเลยครับ วิธีใส่ Nintendo Switch ก่อนละกันนะครับ วิธีใส่คือเราเปิดตรงนี้ขึ้นมาครับ เราวาง Nintendo Switch ของเราลงไป แล้วก็เอาตัวลิ้นปิด ตีนตุ๊กแกแปะ นี่เลย กันไม่ให้ Nintendo Switch เคลื่อนนะครับ ซึ่งถือว่าเป็น Protect ที่ดีมากๆ ซึ่งความเจ๋งของกระเป๋าใบนี้เนี่ยคือมันสามารถใช้งานร่วมกับทั้งเคสใสตัวนี้หรือเคสขุ่นสีดำตัวต้นที่ผมเล่าให้ฟังเนี่ยสามารถใส่เข้าไปได้ทั้งอันเลยนะครับ มันทำให้เราเนี่ยไม่ต้องแยกพกเนาะ คือสามารถใช้งานร่วมกันได้หลาย ๆ ชิ้น แต่ว่าสิ่งที่เจ๋งยังไม่หมดแค่นั้นครับ เมื่อเราเปิดตีนตุ๊กแกขึ้นมาใช่ไหมครับ เปิดลิ้นออกมา งัดขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งครับ เราจะเห็นครับว่าตัวนี้ครับมีเป็นเหมือนตาข่าย สามารถใส่สายชาร์จตรงนี้ได้ เป็น Type C ที่เขาให้มาอะไรอย่างนี้ก็ใส่ได้นะครับ แล้วก็ใส่แผ่นเกมตรงนี้ได้ ห้า แผ่น ซึ่งคุณก็จะคิดว่ามันน้อยใช่ไหมครับ ไม่ครับ มันใส่ได้อีก สิบ แผ่นด้านล่างใต้เกม เท่ากับว่ากระเป๋าใบนี้ครับ สามารถใส่เกมรวมกันได้มากถึง สิบห้า แผ่นเลยทีเดียวแบบ physical นี่เป็นข้อดีของกระเป๋าใบนี้นะครับ ซึ่งประโยชน์ของลิ้นเนี่ยยังไม่จบนะครับ นอกจากจะใส่เกม protect หน้าจอล็อกเกมไม่ให้เกมขยับแล้วเนี่ย ยังสามารถตั้งเป็นมุมประมาณนี่ได้ครับ มุมป้านประมาณสัก สี่สิบห้า องศาครับ เอาไว้ตั้งเกม ตั้งแบบนี้เลยครับทุกคน เป็นมุมที่ก็เรียกได้ว่าเป็นมุมเดียวกันกับที่ตัวเกมเขาให้ขา stand ด้านหลังมาเนาะ แต่ข้อดีคือมันจะทำให้เราเนี่ยไม่ต้องเอาตัวเกมของเราไปตั้งอยู่ที่พื้น ตั้งอยู่ที่โต๊ะที่อาจจะสกปรกอาจจะเปื้อนได้ใช่ไหม เราเอามาตั้งบนเคสดีกว่า แล้วก็หยิบเจ้าจอยสติ๊กของเรา Joy-Con ของเราออกมาเล่น สอง คนนอกสถานที่พกพาแบบง่ายๆ บอกเลยว่ากระเป๋าใบนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะครบจบในตัวเดียวมากๆ มันค่อนข้างที่จะเป็น hard case นิดนึงเลยนะทุกคนแข็งแรง ทนทาน แล้วก็มีตัวล็อกไม่ให้เกมขยับ แล้วก็จะมีในเรื่องของสายสะพาย แกะให้ดูเลยแล้วกัน ผม อันนี้ผมไม่ได้ใช้ แต่คิดว่าคนอื่นอาจจะได้ใช้นะครับ ห้อยกับ Nintendo Switch ของเรา เวลาเราพกพาไปข้างนอกแล้วแบบ เฮ้ยไม่อยากถือ มันห้อยสะพายข้างได้นะทุกคน เป็นกระเป๋าเหมือนกระเป๋าใส่ของทั่วไปนะฮะ พกไปแบบนี้สะดวกดีนะ ผมว่าสำหรับใครที่อยากจะพกเกมไปเล่นข้างนอกเนี่ย ตัวนี้คือตอบโจทย์สุดๆนะครับ ห้อยไปแบบนี้ จะเล่นก็แค่เปิดออกมาเล่น แล้วก็วางเป็น stand-in เล่นกับเพื่อนเล่นกับอะไรนะฮะ อันนี้คือทั้งหมดของกระเป๋าใบนี้ครับจาก JSAUX นี่เป็นกระเป๋าใบแรกนะครับ ที่ผมจัดอยู่ใน category กระเป๋าใบเล็กนะครับ มันจะมีกระเป๋าอีกตัวหนึ่งครับที่ทาง JSAUX เขาส่งมา บอกเลยว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมได้ใช้งานมากพอๆกับเจ้าตัวนี้เลยนะครับ คุณอาจจะสงสัยว่าเป็นกระเป๋าแล้วเนี่ยมันก็เหมือนกันไม่ใช่หรอ ไม่ครับ กระเป๋าใบนี้มาในรูปแบบของปิ่นโต นี่คือ All-in-One Carrying Case กระเป๋ารูปทรงปิ่นโตที่สามารถใส่ทุกอย่างที่เกี่ยวกับ Nintendo Switch สอง ลงไปได้ อย่างแรกเลยคือกระเป๋าใบนี้เนี่ยจะแยกส่วนอย่างชัดเจนครับ ส่วนบนจะเป็นส่วนที่ใช้เก็บตัวเกม Nintendo Switch สอง ส่วนล่างจะเป็นส่วนที่ใช้เก็บอุปกรณ์เสริมอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็น Joy-Con Pro Joy-Con Grip Dock หรือสายชาร์จต่างๆ ก็สามารถเก็บลงไปได้ทั้งหมดเลย ซึ่งบอกเลยว่าเหตุผลที่ผมใช้บ่อยเนี่ย เพราะว่าเวลาเราเดินทางไปต่างจังหวัด เดินทางไปต่างประเทศ ไปเยี่ยมบ้านพ่อแม่ ไปนอนที่โรงแรมเนี่ย เราอยากจะพกตัว dock ไปด้วยเนาะ เราอยากเอาไปเล่นขึ้นจอใหญ่ๆ แบบ โฟร์ เค หกสิบ เฟรม เราก็จำเป็นจะต้องใช้กระเป๋าใบนี้เลยครับ เพื่อให้เราสามารถพกพา dock Joy-Con Joy-Con Pro ออกไปเล่นได้แบบเต็มประสิทธิภาพนอกสถานที่นั่นเอง ให้ทุกคนดูในปิ่นโตส่วนบนก่อนนะครับ ส่วนบนเขาจะมีหนึ่งซิป แล้วก็ส่วนล่างอีกหนึ่งซิปใช่ไหมครับ ส่วนบนเปิดออกมา ตรงนี้ครับ เป็นจุดที่เหมือนกับกระเป๋าใบเมื่อกี้ครับ เราสามารถใส่แผ่นเกมในนี้ได้ทั้งหมด สิบ แผ่น ตรงนี้ แล้วเราก็วาง Nintendo Switch สอง ของเราไปด้านบนได้นะครับ แล้วก็ปิดฝา มีตัวล็อกอย่างดีครับ ปิดไปเลย นี่คือส่วนบนของปิ่นโตนะครับ แล้วส่วนล่างครับ เขาจะมาในรูปแบบเป็น partition แยกแบบนี้ครับ ถามว่าเอาไว้ทำอะไร แน่นอนครับคุณ ถ้าเกิดทุกคนพก Nintendo Switch เนี่ย ผมเชื่อว่าหลายคนเล่นแบบ Portable แต่บางคนก็ติดเล่นแบบจอ ไปต่างประเทศไปต่างจังหวัด ไปนอนโรงแรมที่มีทีวี มี เอช ดี เอ็ม ไอ เราสามารถพก dock ตัวเบิ่มๆตัวนี้ใส่เข้าไปได้พอดี ซุป แล้วก็พก Joy Pro Joy-Con Pro ไปได้ แล้วก็พกอะแดปเตอร์ใหญ่ของ Nintendo Switch สอง ไปได้ แล้วก็พก เอช ดี เอ็ม ไอ ไปได้ แล้ว แล้วก็พกตัวเสริมนะฮะ เวลาเล่นแยกกันนะครับ ไปได้ แล้วก็ยังจะสามารถพกเจ้าตัว เขาเรียกอะไรอะ controller ที่มันจะเป็นตัวติด Joy-Con ทั้งสองเนี่ย ไปได้ ใส่เข้าไปเลย มันใส่ได้ทุกอย่างที่เป็น accessory ที่ทาง Nintendo Switch สอง ให้มาในกล่อง ใส่เข้าไปแบบนี้เลย แล้วเราก็ปิดฝา ปุ๊บ รูดซิป จุ๊บ แค่นี้เองครับทุกคน เราก็สามารถพกพา Nintendo Switch สอง เอาไปเล่นนอกสถานที่ได้แบบจอใหญ่ ทำให้คุณเนี่ยสามารถเสพเกมในรูปแบบ โฟร์ เค หกสิบ frame rate ของ Nintendo Switch สอง ได้นะครับ คือเล่นในจอเนี่ยอย่างที่ทุกคนรู้เนาะมันได้แค่ หนึ่งพันแปดสิบ พี ใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกิดคุณต่อ dock ขึ้นจอมันจะสามารถเล่นได้แบบ โฟร์ เค ถ้าอยากให้ภาพคมชัดเวลาไปเล่นนอกสถานที่เนี่ย ปิ่นโตคือคำตอบครับ พกไปแบบนี้เลย และสุดท้ายนี้ครับ Best Accessory ของ Nintendo Switch สอง สำหรับผมเนี่ย ก็คือน้อง Joy Grip ตัว A ตัวนี้ครับ ต้องบอกตรงๆว่าตัวนี้เนี่ยผมซื้อเอง ซื้อก่อนที่ทาง JSAUX เขาจะติดต่อมาให้ผมทำคลิปให้นะครับ ผมเสียเงินเองแล้วก็ใช้งานเองตั้งแต่วันแรกเลยที่ผมซื้อมา เพราะว่าวันแรกเนี่ยผมยังไม่ได้มีตัว Joy Pro เนาะยังไม่ได้ซื้อใช้แค่ตัว Nintendo Switch สอง อย่างเดียว แล้วผมรู้สึกว่าตั้งแต่ Nintendo Switch หนึ่ง แล้ว ตัว grip ที่เขาให้มาเนี่ยจาก Official เนี่ยผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ผมว่าการจับถือมันไม่ถนัดมือสำหรับผมเนี่ยตัวเนี้ยมันไม่ค่อยถนัดมือสำหรับผมเท่าไหร่ แล้วผมก็เห็นเจ้าตัวนี้จากแบรนด์ JSAUX ซึ่งตอนนั้นยังไม่รู้จักแบรนด์นี้สักเท่าไหร่นะครับ ก็เห็นราคามันเบาๆ ก็เลยลองไปจัดมา สรุปว่าเฮ้ยผมใช้ตัวนี้แล้วผมถนัดมือมากๆทุกคน ผมถนัดมือกว่าตัวนี้อีก แล้วก็พกพาง่ายกว่า ผมก็เลยพกพาไปข้างนอกสถานที่ ตอนนั้นเนี่ยผมไปนั่งรอขึ้นเครื่องบินที่สนามบิน ผมก็เอาน้องคนนี้พกไปด้วยใส่กระเป๋าไปด้วยนะครับ เพราะว่าเวลาเราไปเล่นนอกสถานที่เนี่ย บางทีเราก็ไม่ได้อยากเล่นแบบ ถือขึ้นมาทั้งเครื่องเนาะ เราอยากเล่นแค่วางจอไว้บนโต๊ะ แล้วก็เอาเจ้าตัว Joy-Con เนี่ยมาเล่นกัน แต่ว่าจะพกตัวนี้เนี่ยมันก็ใหญ่เกินไป ผมก็เลยลองพกตัวนี้ดู สรุปว่าโอเค ผมถูกใจน้องคนนี้มากๆ แล้วมันก็ถนัดมือผมสุดๆ ผมจะลองใส่ให้ดูครับ นี่เลยทุกคน คือที่มันถนัดมือเพราะว่าไอ้ช่องตรงกลางตรงนี้เนี่ยครับ มันทำให้ผมเนี่ยสามารถที่จะยึดจอยไว้ได้ได้แน่นพอที่จะแบบใส่แรงกับการกดอะทุกคนดูครับ เนี่ยมันมันได้ง้างได้จับแบบมั่นคงอะผมรู้สึกว่าผมชอบจอยตัวนี้มาก เล็กด้วยพกพาง่ายด้วย แล้วก็สามารถเอาไปเล่นข้างนอกได้ด้วยนะครับ ต่างจากจอยตัวนี้ที่จริงๆแล้วมันก็ดีนะ มันก็ดีแหละ แต่ว่าผมไม่ได้ถนัดมากสำหรับบางคนเขาก็ถนัดนะ บางคนนี่ถึงขั้นจะไม่ซื้อ Joy Pro เพราะว่าชอบจอยตัวนี้ที่แถมมาให้จากทาง Nintendo Switch เลย แต่ตัวผมเองเนี่ยไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้มีแผนจะซื้อ Joy Pro นะครับของ Nintendo Switch สอง แล้วก็ไม่ถูกใจน้องคนนี้สักเท่าไหร่นะครับ ผมแนะนำให้ซื้อน้องคนนี้เลยครับ รับรองว่าคุณจะเล่นเกมถนัดมือมากๆ แล้วก็พกออกไปเล่นนอกสถานที่แบบไม่เป็นภาระจนเกินไป ลองไปดูกันได้ครับ โอเค แล้วนี่ก็เป็นทั้งหมดนะครับของ Accessory ที่ใช้กับ Nintendo Switch สอง จากแบรนด์ JSAUX ที่ผมได้ใช้งานจริงมาเล่าให้ทุกคนฟัง ต้องบอกเลยว่าที่ผมได้ใช้งานมาทุกชิ้นเนี่ยไม่มีชิ้นไหนที่ไม่ดีนะ เรียกได้ว่าทุกชิ้นเนี่ย คุณภาพนำราคาไปมากๆ เพราะว่าต้องบอกเลยว่าของจากแบรนด์ JSAUX เนี่ยเป็น ของที่ราคาค่อนข้างที่จะถูกมากๆนะครับ ผมเชื่อว่าคุณอาจจะสามารถซื้อติดเอาไว้ได้เลย แม้อาจจะไม่ได้ใช้งานก็ตาม แต่ส่วนตัวผมต้องบอกอย่างนี้ครับว่าถ้าเกิดคุณมีพฤติกรรมการใช้งานแบบไหนเนี่ยก็ลองซื้อของที่เหมาะกับพฤติกรรมการใช้งานของคุณดีกว่า อย่างผมเนี่ยตัวใสตัวเนี้ยตอนแรกผมเห็นแล้วผมก็ชอบมาก ผมก็ลองใช้งานสักหนึ่งสัปดาห์ ผมรู้สึกว่าผมไม่ค่อยถูกใจเรื่องของการที่ปุ่มมันลึกขึ้นอะไรแบบนี้ แล้วก็กริปมันเล็กกว่าตัวดำอะไรเงี้ย ตัวนี้ผมก็จะไม่ได้ใช้งาน แต่บอกเลยว่ามันเหมาะนะครับ ถ้าให้แฟนผมเล่นหรือคุณผู้หญิงเล่น หรือใครก็ตามนะครับที่ชอบเรื่องของดีไซน์ที่มันมันวาวเนี่ย ผมว่ามันดูพรีเมียมดูน่าใช้งานนะครับ อันนี้ก็จะเหมาะสมกับคนประเภทนั้น เพราะฉะนั้นครับ คลิปนี้ครับ ถ้าให้ตัดสินใจว่าคุณจะซื้ออะไร ผมว่าคุณจะต้องมีปุ่มติดไว้ก่อน ปุ่มนี้ดีจริงๆ แล้วก็จอแก้วตัวนี้ ถ้าเกิดคุณมีติดฟิล์มอยู่แล้วก็ไม่เป็นไร แต่ถ้ายังไม่ได้เคยคิดจะซื้อฟิล์มมาติดนะครับ ก็ลองซื้อแบรนด์ JSAUX ที่เป็นฟิล์มตัวนี้ได้ครับ ส่วนเคสกับกระเป๋าก็นานาจิตตังครับ แล้วแต่คุณครับ ถ้าชอบก็ซื้อ ถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไร ซึ่งของทุกชิ้นที่คุณเห็นในคลิปนี้ ผมจะทิ้งข้อมูลเอาไว้ให้ที่ลิงก์ใต้ description นะครับ ทุกคนก็สามารถตามไปดูกันได้ และถ้าเกิดอยากให้ผมรีวิวอะไรเกี่ยวกับ Nintendo Switch สอง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้งานหรือเรื่องของตัวเกมเนี่ย ก็คอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้ แม้ผมจะไม่ได้ถนัดสักเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดชอบดูและอยากจะเห็นผมเล่าให้ฟังก็บอกนะ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูครับ ยังไงคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าดีกว่า วันนี้ไปก่อนครับ บ๊ายบาย